หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวางนะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ 099 002 4999 099 002 4999
ประทับใจอะไรในปุ๋ยของคนป่าบ้างครับ
มันดีอยู่แล้วไง มันไม่จำเป็นจะต้องไปพูดว่าดีจนเปลือง
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะ ถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบ100 ปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรพันธุ์จังหวัด Uttaradit ปุ๋ยตราหัวคนป่า สุดยอดของปุ๋ยเมืองไทย ผลผลิตเพิ่ม ใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านบอสการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราการเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตร 85 จากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก GS Agrotech อำเภอพลพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
EY Intertrade จังหวัดสระแก้วครับ ชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิปอินซอยครับ
ร้านหจกสุพรสุภเลิศนะครับ อยู่กำแพงเพชรครับ ระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านชัยพฤกษ์ศรีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ผมประทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบฉูดฉาดเห็นแต่ไกล
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะยากำจัดวัชพืชภายใน 20 นาที
จากร้านอุดมเมทโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยของคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน AP14 จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหมอคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน AAA ชัยภูมิการเกษตรนะครับ เขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้3คำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธ์ลพบุรีค่ะ เกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่น ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเทนวิทย์การเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่า แตกใบดีแตกตลอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่า เขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพได้ใจใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
ครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับใน บรรดาตัวแทนจำหน่ายนะของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเราซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศ นะครับทั่วประเทศนะแทบจะทุกอำเภอเลยแหละ นะครับนะโดยบริษัทยิปอินซอย นะครับนะพี่น้องเกษตรกรมั่นใจได้นะครับนะแต่ละร้านค้าแต่ละร้านค้าในเกษตรกรก็ซื้อไปใช้ฤดูกาล ไหนๆนะก็กลับมาซื้อใช้ซ้ำกันทุกฤดูกาลนั่นแหละเพราะฉะนั้นมั่นใจนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบครับ no filler นะครับไม่มีสารเติมเต็มปนเปื้อนแกะกระสอบมานะเนื้อปุ๋ยล้วนๆ50กิโลกรัมไม่เอาเปรียบนะครับไม่ขูดรีดนะไม่น่าเลือดอะไรกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ โดยบริษัทยิปอินซอยครับก้าวสู่ปีที่100ในวงการเกษตรนะเพราะฉะนั้นเอาไปใช้กันนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า มาว่ามาดูข่าวของเรากันต่อนะครับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มามันก็ โกงเราพยายามหาทางหลอกเราจนคนไทยเราเนี่ยหลอนไปหมดแล้วนะ เนี่ยครูโทรหาผู้ปกครองนักเรียนครับจะถามว่าเอาทำไมลูกศิษย์ถึงไม่มาเรียนหนังสือ ผู้ปกครองเขารับนะเขาก็เลยคิดว่าเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะด่าใส่เขาให้ <laughs> ครูนี่ก็งงๆขำๆเลยนะครับ หลอนกันขนาดนี้แล้วนะคนไทยเราเนี่ยหลอนในพวกคอลเซ็นเตอร์ขนาดนี้แล้ว มีอาจารย์ที่ปรึกษาห้องเรียน โรงเรียนหนึ่งนะครับก็ใช้ TikTok นะครับ นะเขาโพสต์ TikTok กำลังโทรไปถามผู้ปกครอง นะบอกว่าลูกชายเนี่ยทำไมถึงไม่มาเรียน แต่ว่าเรื่องมันกลับตาลปัตรครับโดนพ่อเขาด่าหาว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยในคลิปเนี่ยอาจารย์โบนัสนะเขาชื่อโบนัส อาจารย์โบนี่ก็กำลังโทรไปหาผู้ปกครองนักเรียนคนหนึ่งหลังจากพบว่าเด็กไม่มาเรียนหนังสือแล้วก็ไม่ได้ลาด้วย ผู้ปกครองรับสายก็ถามนะว่าใครครับ อาจารย์โบก็บอกว่าอ๋อนี่อาจารย์เองค่ะ ยังไม่ทันจะได้อธิบายหรือถามธุระอะไรเลยนะเจอพ่อของเด็กเนี่ยนะวีนใส่เลยหาว่าอาจารย์โบคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่นแล้วก็ด่ามาบอกว่าเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์อีกแล้ว วันๆนี่พวกมึงไม่ทำหาอะไรเลยนะ แค่นี้นะ ทำงานทำการหากินบ้างพวกมึงอะว่างั้นนะแล้วก็วางสายใส่ทันที <laughs> อาจารย์เนี่ยก็อึ้งเลยเหมือนกัน และก่อนที่จะบ่นว่าไม่ใช่นะจะบอกว่าลูกคุณไม่ได้มาโรงเรียน จากนั้นนี่ก็อาจารย์แกก็โทรกลับเข้าไปใหม่ พอคุณพ่อเขารับสายถามใครนะก็อาจารย์โวลี่บอกเลยหนูไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์นะคะ หนูเป็นครูนะคะหนูจะโทรมาบอกว่าทำไมลูกคุณพ่อไม่ได้มาโรงเรียน อย่าเข้าใจผิดหนูไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อพ่อรู้ครับว่าเป็นอาจารย์จริงไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เสียงก็เปลี่ยนทันทีแล้วก็บอกว่าอ๋อเหรอครับครูขอโทษครับ นะผมก็นึกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันโทรมา แล้วก็บอกว่าอ๋อที่ลูกชายไม่ได้ไปเรียนก็เพราะว่ามันป่วยว่าอย่างงั้น <laughs> จบไปได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราฟังแล้วหลอนกันไปหมดแล้ว นะเราก็ไม่อยากจะคุยแล้วเนี่ยเบอร์อะไรที่มันแปลกๆอะไรพวกนี้อ้างนู่นอ้างนี่เนาะนะครับมันทำให้การติดต่อโดยปกติเนี่ยของผู้คนเนี่ยเราฟังบางทีมันก็ ติดต่อกันไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้เพราะคนไม่อยากจะคุยกลัว นะกลัวจะโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะหลอนกันไปหมดบ้านหมดเมืองแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวข่าวนี้บุกรวบเจ๊แหม่มเจ้าแม่เงินกู้ดอกเบี้ยโหดท่านผู้ฟังรับร้อยละ720ท่านผู้ฟัง นะผิดนัดนี่จะส่งคนไปขู่ทำร้ายเลย นี่ก็วันก่อนนี่อะไรนะเจ๊แหม่มออมทองใช่ไหม อันนี้เจ๊แหม่มเงินกู้เลยท่านผู้ฟัง เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็ทางตำรวจไซเบอร์นำหมายค้นศาลจังหวัดกระบี่จับกลุ่มนางสาวจงกลนี อายุ 42 ปีครับที่บ้านหลังหนึ่งที่หมู่ 4 ตำบลเขาใหญ่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนพบผู้ต้องหาที่กระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์เกี่ยวกับหนี้นอกระบบในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเจ้าหนี้ที่มีพฤติการใช้ความรุนแรงในการทวงหนี้หรือเป็นการเอารัดเอาเปรียบประชาชนก็จึงทำการสืบสวนพบผู้ใช้ Facebook ในบัญชีชื่อว่าน้ำตาคนโสดครับ ก็มีการโพสต์ชักชวนให้ประชาชนกู้ยืมเงินโดยคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเป็นการขูดรีด และเอารัดเอาเปรียบประชาชนในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ก็จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอหมายค้นต่อศาลแขวงกระบี่เข้าตรวจค้นบ้านของเจ๊แหม่มนะที่กระบี่นี่แหละ ผลการตรวจค้นเจอหลักฐานการโพสต์ชักชวนและการปล่อยเงินกู้นอกระบบหลายรายการครับก็เลยทำการจับกุมตัว สอบสวนเจ๊แหม่มให้การยอมรับนะบอกว่าตนเองเนี่ยปล่อยเงินให้กับชาวบ้านกู้ยืมมา 3-4 ปีแล้ว ก็เก็บดอกเบี้ยเป็นรายอาทิตย์รายเดือนโดยเรียกเก็บดอกเบี้ยอาทิตย์ละ20%นะหรือว่าเดือนละ60ปีละ720นั่นเอง อีกทั้งชุดจับกุมยังพบข้อมูลว่าหากลูกค้ารายใดจ่ายหนี้ช้าหรือไม่จ่ายหนี้ก็จะถูกเจ้าหนี้ข่มขู่ทำร้ายร่างกายให้บาดเจ็บถึงชีวิต เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เอาตัวไปแล้วครับดำเนินคดี นะ การทำมาหากินด้วยการ เอารัดเอาเปรียบขูดรีดคนอื่นเขาเนี่ย มันเรียกว่า มิจฉาอาชีพเนาะมิจฉาอาชีพ หรือว่ามิจฉาชีพนั่นเอง เป็นอาชีพที่ ไม่สุจริต ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสัมมาอาชีพ เพราะฉะนั้นหากินอาชีพแบบนี้มันก็ เป็นบาปใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็หลวงปู่หลวงน้าหลวงลุงหลวงพ่อนะท่านใดทราบบ้างครับว่า คนที่ทำมาหากินแบบนี้ตายไปแล้วไปตกนรกขุมไหน แล้วก็ไอ้เงินที่ได้จากการขูดรีดชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยนะนอกจากสร้างฐานะให้กับตัวเองกินหรูอยู่ดีแล้วเนี่ยแล้วเอามาทำบุญเนี่ยนะมาทำบุญกับวัดเนี่ยนะมันจะได้บุญไหม ถ้าพระสงฆ์องค์เจ้าไม่รับเนี่ยจะผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้อยากจะรู้จริงนะครับพระเดชพระคุณนะหลวงพ่อ หลวงตาหลวงปู่ต่างๆท่านใดรู้เนี่ยช่วยเทศนาสั่งสอนให้กับคนในข่าวได้ทราบหน่อยนะครับ หากินอย่างเงี้ยมันบาปข้อไหนบ้าง ตกนรกกี่กับกี่กันอะไรพวกเนี้ยนะ เผื่อใครที่อยากจะทำอาชีพแบบนี้นี่จะได้ฉุกคิดบ้างว่าเอ้ยมันบาปนะเว้ยตกนรกนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าใครนะทำมาหากินนะที่อยู่ในข่ายสัมมาอาชีพนะครับไม่ได้ไปขูดรีดไม่ได้อะไรเขาเดือดร้อนให้ยืมนะครับ มีดอกมีผลอะไรก็ตามควร อันนี้เพราะว่าตายไปนะขึ้นสวรรค์เพราะว่าช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนนะเนาะ นะครับนะไม่ไปซ้ำเติมความเดือดร้อนให้เขานะเพราะว่าเนี่ยได้บุญนะครับ อย่างเงี้ยน่าจะขึ้นสวรรค์แต่ยังให้ขูดรีดเขาเนี่ยพวกนี้เนี่ยน่าจะตกนรก อ่ะก็อย่างว่าครับตามภาษาลูกหนี้เรามีหนี้เราก็ต้องจ่ายอะเนาะถ้ามันพอดีพอได้เนี่ยนะครับนะ เขาก็อุตส่าห์ช่วยเหลือให้เราได้มาแก้ไขปัญหาแล้วก็รับผิดชอบกันด้วยก็แล้วกันนะเงินเขาก็อยากจะได้ นะครับ นะก็เข้าใจเนาะนะในส่วนที่มันเหมาะที่มันสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอุตส่าห์ช่วยเหลือมาแล้วเราก็อย่าไปโกงเขา อันนี้นี่ก็ลุงคนนี้ท่านผู้ฟังครับคนนู้นคนนี้ก็มายืมตังค์แกไป โอ้เยอะเลยเนี่ยโอ้แสดงว่ามีตังค์นะเนี่ย เป็นหมื่นมั่งเป็นแสนมั่งท่านผู้ฟังหลักแสนก็มีปรากฏว่าไม่จ่ายกันครับ นะลูกหนี้กินหรูอยู่สบายครับทวงก็นิ่ง จนลุงแกไม่มีเงินจะกินแล้วท่านผู้ฟังครับนะก็เลยตายดีกว่า เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็เพจสายไหมต้องรอดมีการโพสต์เรื่องร้องเรียนครับหลังจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งถูกลูกหนี้ที่ทำงานอยู่ในเทศบาลแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีเนี่ยยืมเงินยืมแล้วก็ไม่ยอมใช้คืนนะจนลุงแกไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินแล้วนะ สุดท้ายก็เลือกมาจบชีวิตที่หน้าเทศบาลนั่นแหละโดยก็ระบุนะครับบอกว่าแอดครับขอความเป็นธรรมให้คนตายด้วยครับ ลุงเจริญอายุ 61 ปีอดีตเจ้าหน้าที่เทศบาลตัดสินใจปลิดชีพตัวเองหลังถูกลูกหนี้ที่ใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายรับราชการอยู่ในเทศบาลเบี้ยวไม่ยอมจ่ายหนี้จนทำให้ตัวลุงเองไม่มีเงินจะกินข้าวมาทวงหนี้ที่เทศบาลก็ไม่มีใครให้แกแกก็จึงตัดสินใจมาจบชีวิตตัวเองที่หน้าเทศบาลแห่งหนึ่งในปทุมธานีนะอันนี้วงเล็บนะครับนะเมื่อวันพุธที่ 18 ธันวาที่ผ่านมาตอนตี 2แกเขียนจดหมายลาตายไว้ด้วยครับ ลุงแกไม่มีครอบครัวไม่มีลูกไม่มีเมีย ที่จะมาเรียกร้องความเป็นธรรมครับเหลือญาติแต่ทุกคนก็เงียบกันหมดแบบเนี้ยคนตายจะได้รับความเป็นธรรมจากไหนครับตอนนี้ลูกหนี้ลุงพยายามวิ่งปิดข่าวกันให้แซดเลยนะ ล่าสุดวิญญาณลุงเฮี้ยนมากใครผ่านไปผ่านมาหน้าเทศบาลหลายคนบอกเห็นลุงร้องไห้อยู่ที่ ใต้ต้นไม้ต้นนั้นตลอดจนบางคนนี่ก็ขนหัวลุกไม่กล้าผ่านหลวงพ่อที่วัดเลยต้องไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลุงมาอยู่ที่วัด นะครับนะก็คงจะไปผูกคอตายที่ต้นไม้หน้าเทศบาลนั่นแหละนะครับ ลุงแกก็เขียนเอาไว้ นะ อะไรวอนท่านนายก ทวงเงินให้ด้วยผมตายไปช่วยจัดการเก็บหนี้ให้ผมด้วย นะมีรายชื่อมา4รายชื่อนะครับคนแรกนี่ 30,000 คนที่2นี่ 40,000 หรือ 90,000 นี่อ๋อ 40,000 นะครับ นะคนที่3นี่ 750,000 นะ 750,000 นะคนที่4นี่ 70,000 ขอท่านนายกช่วยจัดการให้ด้วยจะได้ตายตาหลับ เราโง่ให้เขาหลอกลาแล้วทุกอย่างอยู่ไปก็ไร้ค่าขอให้นายกอโหสิกรรมให้ด้วยนะทุกอย่างที่ผ่านๆมา ลาเพื่อนๆที่ทำงานนะร่วมกันมาโหสิให้ด้วยลาก่อนนะลงชื่อเจริญนะบอกเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพราะไม่มีเงินใช้ไอ้จุดๆคนเดียวไอ้จุดๆเอาพระกูคืนมาไว้ที่หน้าศพด้วย นะไอ้จุดๆใช้หนี้ไอ้จุดๆให้กูด้วยเพราะมึงคนเดียวทำให้กูเป็นหนี้เพราะมึงใช้ให้ด้วยอย่าลืม นะครับนะใน เนื้อหาใจความจดหมายมีนะครับเรื่องของอะไรล่ะความรู้สึกข้างแค้นในใจด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นตายตามไม่หลับนะ ตอนนี้ก็คนในเทศบาลคนในพื้นที่นี่เขาก็รู้แล้วนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลคนไหนเนี่ย4 คนเนี่ย <laughs> แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องเนี่ย นะครับ ตอนนี้นี่ก็คงจะอับอายขายขี้หน้าแล้วนะครับนะเป็นสาเหตุที่เขาต้องมาฆ่าตัวตายเนี่ย ลุงแกก็เอาตังค์นะเยอะแยะจริงจังไปให้เขากู้แล้วเนี่ยฮะ คนขี้เกรงใจคนที่ ทวงหนี้ไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวเราฟังพยายามหลีกเลี่ยงนะ ในการให้คนเขากู้ยืมนะเพราะว่าเวลา ไปทวงก็ไม่ค่อยจะกล้าทวงนะบางทีก็อายลูกหนี้นะไปทวงเงินเขาเนี่ย ว่าไหมพอนิ่งปุ๊บมันก็นิ่งเหมือนกัน <laughs> ไปดูเรื่องราวข่าวอื่นบ้างโอ้ยอ่านข่าวเป็นหนี้เป็นสินนี่ไงคนอ่านข่าวก็ทดท้อใจไปด้วยนะครับนะก็ส่งไปถึงลูกเจ้าหนี้ด้วยนะครับว่าไม่ได้นิ่งนะ ก็พยายามหาตังค์ใช้ให้อยู่เนอะนะครับนะไม่ได้ทิ้งไม่ได้หนีหรอกนะ <laughs> ไม่ลืมตอนนี้ก็ทยอยจ่ายเจ้านู้นเจ้านี้อยู่นะ ไปที่จีนกันหน่อยนะครับเจ้าบ่าวนะครับนะแก้แค้นนะเอาคืนเจ้าสาวอย่างสาสมเลยนะครับนะ โอ้โห เล่นประจานเจ้าสาวกลางงานแต่งเลยนะเปิดคลิปวิดีโอเลยกำลังมั่วกับผู้ชายคนอื่นอยู่โอ้โห แสบซวงเลยเหมือนกัน ก็เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเลยนะครับเมื่อวันงานที่ต้องเต็มไปด้วยความสุขและคำอวยพรแต่กลับกลายเป็นเรื่องน่าเศร้า ของบ่าวสาวคู่หนึ่งที่จัดงานแต่งงานแต่ว่าพอเริ่มพิธีเนี่ยเจ้าบ่าวก็เปิดวิดีโอแฉกลางงานเลยนะครับว่าโดนแฟนสาวนอกใจอยู่กับชู้ เรื่องราวข่าวนี้ นี่ก็เกิดขึ้นในงานแต่งงานของบ่าวสาวชาวจีนคู่หนึ่งครับ โดยจัดงานอย่างสวยหรูที่โรงแรมแห่งหนึ่งในมณฑลจีหลินครับมีพรมแดงปูทั่วบริเวณตั้งแต่ประตูถึงหน้าเวทีพร้อมแขกเหรื่อทั้งสองครอบครัวมาร่วมแสดงความยินดีอวยพรกันอย่างคับคั่งในงานก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข โดยเจ้าบ่าวเนี่ยก็สวมชุดสูทสีดำเรียบหรูแล้วก็ยืนอยู่บนเวทีด้วยรอยยิ้ม นะไม่มีใครรู้ว่าภายใต้รอยยิ้มจะคิดทำอะไรบางอย่างอยู่และเมื่อพิธีกรกล่าวเริ่มพิธีเนี่ยนะเจ้าบ่าวก็ส่งสัญญาณให้พนักงานปิดเพลงประกอบในงานเสียแล้วก็ฉายวิดีโอจอยักษ์นะให้กับคนในงานได้ดูนะครับซึ่งเป็นภาพเจ้าสาวอยู่กับผู้ชายแปลกหน้ากำลังทำอะไรเกินเลยกันอยู่ในห้องห้องหนึ่งแหละครับทันทีที่ทุกคนในงานเห็นก็ต่างก็ตกใจแล้วครับ ครอบครัวฝ่ายหญิงเนี่ยรีบขึ้นมาห้ามไม่ให้เปิดวิดีโอต่อครับญาติก็ตรงเข้าไป นะครับนะเพื่อขอให้ปิดมันแต่ว่าทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะเพื่อนเจ้าบ่าวห้ามเอาไว้ครับ ห้ามเอาไว้นะต้องการให้ฉายต่อไปให้จบว่างั้นนะส่วนเจ้าสาวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับทรุดฮวบลงกับพื้นนี่ร้องไห้โฮเลยครับเจ้าบ่าวก็ยืนกอดอกดูเหตุการณ์ชุลมุนทั้งหมดด้วยสายตาเย็นชา ปรากฏว่าหลังจากที่เขาพบว่าเจ้าสาวนี่นอกใจนะเขาก็ไม่เอะอะโวยวายอะไรนะครับ รวบรวมหลักฐานแล้วก็เลือกที่จะมาประจานต่อหน้าสาธารณะในวันแต่งงานแทนท่านผู้ฟังครับนะภายหลังเรื่องราวนี้ก็ถูกเผยแพร่ไปบนโซเชียลก็จุดประเด็นนะทำให้เกิดการถกเถียงกันครับบางส่วนก็บอกว่าอ้าวเจ้าบ่าวทำถูกแล้วเป็นการเอาคืนนะที่ถูกนอกใจกล้าทำนะก็ต้องกล้ารับอย่างเงี้ยเนาะ บางคนก็เห็นต่างนะครับบอกว่าบอกตามตรงว่าการทำแบบนี้ในงานแต่งงานมันสุดโต่งไปหน่อยสุดท้ายก็ต้องคำนึงถึงหน้าตาของพ่อแม่ด้วยนะแต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ผมคงไม่ทำแบบนี้แหละทนได้ หรือทงไล่หรือก็ทงไปคงอื่นเขาทงไม่ไล่ <laughs> ใช่ไหม คนเราต่างจิตต่างใจกันดีแล้วไม่ฆ่าไม่แกงกันนะใช่ไหมล่ะ เอาแค่สะใจสะใจแค่นั้นแหละนะเธอทำฉันเจ็บนะเธอก็ต้องเจ็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะแล้วก็ไม่ต้องเดาทั้งคู่ก็คงจะเลิกลากันไปแหละเนาะ <laughs> คงจะอยู่กันด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะอย่างเงี้ย
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรร
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ